สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ทุกคนวันนี้เราก็จะมารีวิว miniworld กัน
เรามารีวิว Mini World ตอนไหนครับ
ตอนแบบว่าหิมะครับ
อันนี้เป็น map ไหนเนี่ย
แบบที่หนูสร้างเองอ้าวทำไมกระจกมันเป็นอย่างนี้ มีหิมะมาบังด้วยอ่ะ
อันนี้เข้ามาในบ้านพี่เมย์แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ทำไมกระจกมันมีหิมะมาบังด้วยอ่ะ
อ้าว แม่จะไปรู้เหรอ
เอ้าข้างบนก็มี หิมะตกมั่ง แม่ครับ แม่ครับสงสัยหิมะตกแน่เลย
ครับ เอาเหรอหิมะตก
เล่น Pop It ดีกว่าปึ๊บ
อ่า
อ่ะตรงนี้ปิดอ่ะโอ้โห
โอ้
ประตู
ประตู
ก็ไม่เว้น
อันนี้หิมะเหรอลูก
ใช่หิมะมันบังประตู
แล้วเราต้องทำยังไงอะคะ
ทุบเลย
ทุบเลย อ๋อ
โอ้ ย ข้างนอกภายนอกมันเป็นหิมะหมดแล้ว
นี่ค่ะทุกคน อ๋อ
โอ้โหแล้วด้านบน
คือช่วงนี้มันเป็นอากาศหนาวหิมะลงเหรอคะ
ใช่โอ้โหนี่ถ้ำก็ไม่เว้นแฮะ ซันต้าก็ไม่เว้นดูมือซันต้าดูมือซันต้า
โอ้ซันต้าตัวใหญ่มากเลยอะ
อันนี้ก็เป็นรถแจกของขวัญของซันต้านะ
จริงเหรอ
ใช่นี้ก็เป็น ภายหลังเดี๋ยว น
ไหี
่
นไหนไหน
ไปดูรถของซันต้าโอ้ย
โอ้ย ตกเลย
ตกเลย
ตกเลยครับ
เอ้ เป็นที่นั่งของที่นั่งนี่รถของซันต้าก็จะเป็นประมาณนี้ อบอุ่นภายนอกแม่ดูแม่ครับดูสิ
โอ้ยอากาศแจ่มใสจังเลยวันนี้
นี่ ใช่เป็นรถของซันต้าเอ้าปิดประตูใส่ตัวเองปึ้ง แล้วก็ข้างบนอัปเดตใหม่เดี๋ยวหนูพาไปดู
โดนหน้าแล้วน่ะ โอ้อันนี้เป็นอาณาจักรที่พี่เมย์สร้างใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะนี่ลิฟต์
อ๋อ มีลิฟต์ด้วย สุดยอดไปเลย
โอ้โห มันแบบเอามีลูกบาสอยู่นี่ มีลูกบาสอยู่นี่
ลูกบาสของใครอะ
โอ้โหแม่ดูตอนนี้ขึ้นมาหมดแล้ว
อืม มีลูกบอลน่ะ
ลูกบอลลูกบาสอะไรพวกนี้ด้วยแต่ลูกบาสตกไปละ
อือฮึ โอ้เมกาสร้างเองหมดเลยเหรอครับเนี่ย
อันนี้
แม่นี่อึ้งมากเลยนะ
เอาไว้ชุดบาส
อ่าฮะ
อันนี้ก็มีนับเวลา
โอ้อันนั้นไฟเหรอคะเหลืองๆข้างบน
อั นนี้เอาไว้เตะบอลให้เข้า
<laughs>
มันจะเข้าเหรอแม่ มันจะเข้าอ่ะเอาลูกบาสเมื่อกี้ตกไปแล้ว ลูกบาสตกไปแล้วเดี๋ยวต้องเสกลูกบาสมาใหม่ก่อนแล้ว
ตกไปไหนอะ อ่าเสกมาเลยครับ
นี่ลูกบาส
อ๋อ ลูกบาสมาละ
รู้ไหมทำไมลูกบาสถึงหล่นแล้วก็ทำไมลูกบอลถึงหล่นไปข้างนอก
อ้าวทำไมอะคะ
ก็เพราะว่าดูนะ หนูจะคลิกขวาที่ลูกบอลนะ
ค่ะ อย่างงี้อันนี้คือไม่ตกไงมันจะออกไปนอกกระจกได้ยังไง
เดี๋ยวดู
ถ้าเราคลิกปุ๊บมันจะกระเด้ง
เอามากระเด้งมา
อ่าฮะ
กระเด้งอ้าว
เอ้า
เฮ้ยมันทะลุกระจกได้ยังไงลูกบอล
ทะลุกระจกไปเลย
หลีฝิง แล้วก็กระจกไปเลยโอ้โหเฮลิคอปเตอร์ก็มี
แล้วตกไปไหนแล้วน่ะ
ตกไปแล้ว นี่สเปรย์ ลูกบาสมาใหม่ เอ้ยลูกบอลลูกบอล
ลูกบอลสี
ลูกบอล ตึ้ม
อ่าฮะ
แม่ครับ
ครับ
นี่คือวิธีเตะใช่ไหม นี่คือวิธีเตะของ Mini World ใช่ไหม
น่าจะใช่นะ
เตะอย่างนี้ได้
อ่ะขอ ที่นี่คือเป็นที่เล่น
บาส
อ๋อเล่นบาสเล่นบอลใช่ไหมคะ
เฮ้ยมันทะลุออกไปแล้วอะ
เก็บมันเข้ามาค่ะ
เก็บไม่ได้อะ
เอ้าตกไปอีกแล้ว
เอ้า <laughs> ตกไปอีกแล้วแต่ว่าต้องเตรียมลูกบอลลูกบาสลูก GM อะไรพวกนี้เยอะแล้วล่ะ
อือหือ
มีอีก เอามาเตะเตะเตะเข้ากันเตะเข้า เอาจนกว่าจะเข้า เฮ้
เย้
เข้าแล้ว
เข้าแล้ว
แม่ครับนี่ลูกบอลหรือลูกบาสเนี่ย
อืมโอ้โห
โอ้โหแล้วดูลิฟต์นี่
แล้วเราจะไม่ตกลิฟต์หรอคะน่ะไม่ปิดอ่ะ
วิญญาณตามมาคาด
อ่านงั้นไงเห็นไหมแม่บอกแล้วไม่ปิดลิฟต์ลูกบอลมันก็ลงไปได้
ไม่ปิดลิฟต์เหรอได้ หนึ่งเสกลูกบอลมาก่อนเสกลูกบอลมาก่อน แล้วจากนั้นก็ปิดลิฟต์โดยการใช้
ไม่ทำประตูไว้สำหรับลงลิฟต์ล่ะ
โอ้โหมันสนุกกันใหญ่สนุกกันใหญ่ ลูกลงดินอ่ะ
อือหือ
เอาลูกบอลที่เหลือหาย
นู่นตกไปอยู่ข้างล่างแล้วนู่น
นู่นตกอยู่ข้างล่างแล้วไม่เป็นไร เสกใหม่มีลูกอะไรบ้างนะ ลูก อันนี้ลูกอะไร
ลูกวอลเลย์บอล
ลูกบอลเล่ ลูกบอลเล่บอล
วอลเลย์บอล
เอ้ย
เราจะไม่พาแม่ไปเที่ยวที่อื่นเลยเหรอครับพามาเล่นดูแต่
อันนี้
บาสเกตบอล
บาสเกตบอล โอเคเดี๋ยว พาไปเที่ยวที่อื่นนะครับ เดี๋ยวพาไปเที่ยวที่อื่นดูนะครับ
อ่ะนั่นไง ลูกฟุตบอลคาอยู่ในลิฟต์อะ
โหลูก
ไหนเมย์กับพาขึ้นไปดูมุมสูงซิอาณาจักรของพี่เมย์อะมุมสูง แม่อยากดูมุมสูง อ๋อเห็นไหม จุดพลุให้มันสว่างแล้ว
แม่ หิมะ
เนี่ยเหรอสีขาวๆเนี่ยเหรอเป็นหิมะเหรอ
ใช่หิมะโอ๊ย โอ๊ยแม่เย็นเย็น
โอ้เย็นเท้าเย็นเท้า
เย็นเท้า
อันนี้สีขาวๆนี่คือหิมะเกาะพื้นเหรอคะ
ใช่ นี่ทำการสร้าง snowman ทำการสร้าง snowman แบบ นี้ ดูได้ snowman
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงหนูสร้างนี่
ปลูกผักหรือเปล่าหรืออะไร
snowman snowman
snowman เหรอ ช่วงนี้หิมะตกเยอะใช่ไหมเราสามารถสร้าง snowman ได้
เป็นกระดุม
ไหนเนาะจะออกมารูปแบบไหนเนาะ snowman พี่เมย์เนาะ
แม่ครับ ดูสิ snowman แล้วก็ snowman เป็นหัว อะไรเด็เป็นหัวยังไงเด็
ดูซิ snowman พี่เมย์จะเป็นแบบไหน
เอาสูงๆแล้วกัน กระดุมเยอะๆหน่อย ปึ๊บปึ๊บ แขนมันต่ำไปหน่อยนะ เออ เพิ่มตรงนี้นิดนึง มา นะครับ
หืม
มันคือต้องเพิ่มตรงนี้
ยังไง
ตา เตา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  เตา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 
อารมณ์ดีเหลือเกิน
จินดาดาว
แม่จะรอดู snowman พี่เมย์เนี่ย
แม่ครับ
ครับ
snowman มันคุ้นๆนะ
ไหนจะเป็นรูปร่างหน้าตายังไงอะ snowman น่ะแม่ยังมองไม่ออกเลย
ต อนนี้เป็นอย่างนี้
ขาเหรอหรืออะไร
อันนี้คือตัวอันนี้คือตัว
ตัวเหรอคะ
แขน
โอ้ยเย็นเย็นน้ำแข็งเดินครับ
แม่ครับแม่ครับ รูปร่างมันคล้ายๆป่องขวัญนะ
<laughs> snowman พี่เมย์อะไรเป็นอย่างเงี้ย
เอามา ปุ๊บปุ๊บ เอาสูงสูง นี่คือปาก นี่คือตา
อือฮึ
นี่ตาร่างกาย รูปร่างคล้ายๆคน Snowman สโนวี่ สโนวี่
อะไร
เป็นข้างหลังไง
อ๋อ
ทำให้หัวเต็ม เดี๋ยวผมจะ ครับผู้ชม ไม่คุยกับผู้ชมนานละ ผมไม่ได้อัดคลิปนานมากเลยนะครับเนี่ย
ไปทำอะไรมา
ก็ไป บ้านยายไปเที่ยวไปนู่นนะครับก็เลย ไม่ได้อัดให้ผู้ชมดูครับแต่ว่าวันนี้จะอัดครับ
อืม
อัดที่ได้อะ
ช่วงที่ผ่านมายุ่งใช่ไหมคะ
ยุ่งครับยุ่งอยู่ครับ
อืม
อ่ะ snowman สักที
จะดูหน้า snowman สิว่าจะเป็นหน้าตาแบบไหน
โอ้ยโอ้ยขอโทษครับผู้ชม เสร็จแล้ว snowman
โอ้โห snowman <laughs> อ๋อ
ตลกจังเลย
<laughs> snowman ก็มา
นี่นี่ นี่นี่ นี่นี่
อ่ะแล้วปลูกผักอ่ะ
ไม่ใช่หมวกฟักทอง
อ๋อหมวกฟักทอง <laughs> แม่ก็นึกว่าปลูกผัก
บนผักบน snowman เนี่ยนะ มันจะได้เหรอแม่
<laughs>
อันนี้ก็
โอ้โห หมวกใหญ่ไปไหมคะ snowman
ขอบคุณครับ ที่ทำให้หมวกใหญ่มากครับ หมวกคล้ายๆป่อง โอเคเสร็จแล้วค่ะ
โอ้ หล่อจังเลย snowman ปรบมือค่ะ
โอเคครับ
โอ้โห
เดี๋ยวตอนนี้ก็จะ
สวยมาก
ไปแล้ว
อ๋อ ภารกิจวันนี้คือมาสร้าง snowman
ใช่ กินฟักทองทั้งโลกเลยเหนื่อยมาก
<laughs> เหนื่อยมากหิวละเดี๋ยวเราขอตัวไปกินข้าวกันก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ครับขออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์แล้วก็กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งก็กดติดตามด้วยครับเอามาวันนี้ไปกันแล้วครับบ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบายครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องเมกาทำคลิปต่อไปด้วยนะบ๊ายบา
ไป บ๊ายบายครับมัมมัมมัม
ย snowman ต้องไปก่อนแล้ว